สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องหมอมุ้ยทาโร่พบกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทายดวงราศีประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะเป็นของชาวราศีมังกรนั่นเองนะคะ เป็นการทายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนาะ ดังนั้นอาจจะแม่นยำหรือไม่แม่นยำนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ น้อมรับพลังงานที่ดีออกไปมากที่สุด สิ่งไหนที่ฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็ขออโหสิกรรมเนาะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวหมอมุ้ยขออนุญาตเลือกไพ่ให้กับชาวราศีมังกรประจำเดือนธันวาคมกันเลย อ่ะ เรามาดูกัน ใบแรก คิงไม้ ห้าไม้ เก้าถ้วย เทมเพรน กงล้อแห่งโชคชะตา หนึ่งถ้วย Tower The Star สิบเหรียญ Hangman หกเหรียญ The Sun ค่ะ อ่า ขอเดี๋ยวนะ เอ๊ะ กล้องมันเหมือนเอียงๆเนาะ ขออภัยนิดนึงนะคะ อ่า โอเค นะคะ ชาวพลังงานของ อ่า ราศีมังกรประจำเดือนธันวาคมนี้นะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะคะ มีความคิดเนาะในเรื่องของการที่อยากจะเป็นผู้นำมากขึ้นนะคะ หรือหลายๆคนเนี่ยถ้าผ่านในเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมาแล้วเนี่ย บอกเลยว่าเดือนนี้เป็นสัปดาห์ของความจริงจังในการทำงานในทุกๆเรื่องนะคะ ตัวคุณเนี่ยอาจจะมีบทบาทมากขึ้น มีความรับผิดชอบมากขึ้นเนาะ เรียกง่ายๆว่ามีความเป็นผู้นำค่อนข้างที่จะสูง อ่า ชาวราศีมังกร บางทีบางครั้งนะคะ ก็จะมีคนนู้นคนนี้คนนั้นนะคะ เข้ามาแบบว่าขอความช่วยเหลือนะคะ ขอคำปรึกษากับคุณเนาะ แต่ถามว่าช่วงนี้คุณสู้คุณลุยหมดทุกอย่างนะ ในเรื่องของการเงินการทองนะคะ ชาวราศีมังกรบอกเลยว่า ความขยันความมุ่งมั่นความตั้งใจเนี่ยจะนำพาให้คุณได้สิ่งที่คุณต้องการ อาจจะต้องออกแรงเยอะหน่อยแต่บอกเลยว่าศักยภาพของชาวราศีมังกรเนี่ยสามารถทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็มีโอกาสนะสำหรับใครที่คิดที่จะยื่นกู้เนาะกู้บ้าน กู้ กู้ซื้อบ้านหรือกู้อะไรสักอย่างเนี่ยมันมีโอกาสได้รับข่าวดี มันจะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์อยู่นะคะ หรือถ้าคิดที่อยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยคุณมีโอกาสได้อะไรเข้ามาแบบฟลุกๆ ถ้าคิดที่จะไปแข่งขันการเงินกับใคร การเปียร์แชร์การลงดอกอะไรเนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้ มีโอกาสที่จะสำเร็จเนาะ สำหรับใครนะคะช่วงนี้นะคะหลายๆคนเลยก็จะมีการนัดพบนะคะเจอญาติพี่น้องเจอกลุ่มเพื่อนหรือมีการ์ดเชิญนะคะให้อ่าเชิญไปงานกินเลี้ยงสังสรรค์อะไรต่างๆนะคะถือว่าเป็นโอกาสแล้วก็เป็นจังหวะที่ดีที่จะได้พบเจอนะคะคนที่เราสนิทนะคะจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมีความสุขมากขึ้นกับคนรอบข้าง สิ่งที่จะเป็นความสุขของชาวราศีมังกรสัปดาห์นี้เขาบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนเยอะมากขึ้น ยิ่งเจอคนเยอะก็เหมือนกับว่าเป็นอะไรที่ต่อยอดในเรื่องของการทำงานของคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่น เออ ใช่แล้ว ถือถือว่าดีนะ มีการกินเลี้ยง มีการสังสรรค์ มีการนัดมีตติ้งกับคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ย มันก็เหมือนกับว่ามีแบบเรื่อยๆอ่ะ ไม่ไม่ขาดสายเลยเดือนนี้เขาเรียกว่างานสังคมหรืออะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ของคุณเนี่ยเขาบอกว่า อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาบอกมีโอกาสนะคะที่จะได้รับการช่วยเหลืออย่างที่พูดไปเนาะในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หรือตัวคุณอาจจะไปช่วยเหลือคนที่มีอายุน้อยกว่าเพราะว่าศักยภาพของคุณเนี่ยบอกเลยว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะคะช่วงนี้เขาบอกว่ามีโอกาสที่จะได้อะไรใหม่ๆเข้ามาในบ้านหรือครอบครัวบางครอบครัวนะคะมีลูกใหม่มีหลานใหม่หรือมีคนเข้ามาขอพักอาศัยซึ่งเขาเหล่านั้นเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอายุน้อยกว่าคุณก็ถือว่าไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับเรานะคะถือว่าคุณก็สามารถที่จะดูแลบุคคลเหล่านั้นได้อืมเนาะแต่ถามว่าถ้าเป็นในลักษณะของการที่แบบคนที่ไม่รู้จักแล้วมาขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยไพ่บอกว่าก็ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะใครที่ไม่รู้จักแบบเข้ามาขออยู่ในทะเบียนบ้านหรือไม่รู้จักเนี่ยเข้ามาขออยู่อาศัยหรือเป็นการที่แบบนำพาจากคนอื่นอีกทีอะไรเงี้ยไพ่บอกว่าไม่ค่อยแนะนำสนับสนุนแต่ถ้าเป็นในเรื่องของเครือญาติญาติพี่น้องลูกหลานอะไรที่เป็นสายเลือดของคุณเนี่ย ก็สามารถเนาะที่จะให้ความช่วยเหลือได้ไม่ต้องมีความเดือดร้อนอะไรตามมา บ้านใครนะคะที่เป็นในลักษณะของแบบอาจจะเป็นบ้านสองชั้นหรืออยู่เป็นคอนโดหรืออะไรก็ได้เขาบอกว่าให้ระมัดระวังที่จะมี น้ำรั่วน้ำซึมมีปัญหาเข้ามานะคะให้ระมัดระวังน้ำรั่วฝ้ารั่วหลังคารั่วหรือก๊อกน้ำมันรั่วซึมเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นปัญหาเลยที่ชาวราศีมังกรนะคะในสัปดาห์นี้เนี่ยที่คุณต้องมีเรื่องต้องแก้ต้องซ่อมหรือจะต้องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเหล่านี้นะคะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยหน่ายใจหรืออาจจะต้องซื้ออุปกรณ์บางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรเนี่ยมาตกแต่งบ้านใหม่แทนบางสิ่งบางอย่างที่มันเสียหายออกไปอืมเนาะถือว่าก็เป็นเป็นการแก้เคล็ดละกันถ้าแบบไม่อยากคิดอะไรมากนะคะแต่สำหรับใครเนาะที่ตอนนี้มีความเป็นผู้นำนะคะไพ่ขึ้นมาว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวเป็นในลักษณะของการที่ ถามว่าศักยภาพของคุณเนี่ยมันหรือแบบมีคนให้ความช่วยเหลือคุณอยู่แต่ว่ามันต้องแฝงไปด้วยความกดดันค่อนข้างที่จะสูงเลยเนาะ ช่วงนี้คุณอาจจะได้รับข่าวนะคะในเรื่องของอยู่ดีๆเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่คุณเคารพนับถือหรือผู้มีพระคุณปู่ย่าตาทวดอะไรเงี้ยนะคะมีโอกาสที่เขาเหล่านั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะบางคนก็ต้องกลับไปดูแลท่านนะคะบางคนมีโอกาสได้ไปเอ่อไปเยี่ยมคนป่วยหรือเยี่ยมเด็กที่เกิดใหม่อะไรแบบเนี้ยมันจะวนเวียนนะคะกับคุณเนี่ยในรอบเดือนนี้นะคะ ใครที่มีคดีความอยู่นะคะถามว่าก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีหรือว่าคดีความของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับการไกล่เกลี่ยหรือคดีความอะไรต่างๆเรื่องราวที่มันไม่โอเคเนี่ย เริ่มที่จะคลี่คลายแล้วนะเออเนาะช่วงนี้เขาบอกว่าถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ปัญหาของเราอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของเราหรืออย่าไปอุปการะเด็กอย่าไปแบบช่วยเหลือใครแบบส่งๆโดยที่ไม่รู้จักหรืออย่ารับใครเข้ามาแบบเป็นลูกบุญธรรมเด็ดขาดนะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาว่าคนอายุน้อยกว่าที่เราไม่รู้จักนั่นแหละจะสร้างปัญหาความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับเราแต่ตอนนี้นะคะอย่างที่บอกถ้าใครรู้สึกว่ามีความเครียดมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเงินปัญหาต่างๆคุณสามารถที่จะผ่านได้สามารถที่จะคลี่คลายมันได้ไม่ต้องทำอะไรมากมายขอแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็พอแล้วใครที่กังวลเกี่ยวกับหนี้สินรายจ่ายต่างๆคุณจะสามารถประคับประคองแล้วก็ผ่านไปได้ในเดือนธันวาคมนี้อ่านะคะแต่สำหรับคนที่มีคู่นะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่แบบว่าไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะตัวเรารู้สึกว่าคนรักเราเรารู้แหละว่าคนรักเนี่ยพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดีที่สุดแต่เป็นที่ตัวเราเนี่ยรู้สึกว่าหงุดหงิดแล้วก็บางทีก็เหมือนรู้สึกเหม็นขี้หน้าคนรักเอาดื้อๆอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีการโต้เถียงถกเถียงกันขึ้นมาบ้างนะคะแต่ก็ถือว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่ปัญหาหนักอะไรถ้าตอนนี้นะคะใครที่กำลังมีเกณฑ์อ่ากำลังทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักอยู่เนี่ยบอกเลยว่าเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันนะคะช่วงนี้นะคะตัวเรานะคะอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกมันเหมือนกับหงุดหงิดง่ายหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับคำพูดนะคะคำพูดของเราเนี่ยบางทีบางครั้งมันมาจากอารมณ์ล้วนๆเลยนะคะอาจจะมาจากไม่ได้การไตร่ตรองในเรื่องของความคิดหรือรู้สึกว่าถ้าใครไม่ได้ดั่งใจทำอะไรไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรในความคิดของคุณเนี่ยคุณฉะเลยนะในรอบสัปดาห์นี้ก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับอารมณ์เกี่ยวกับการปะทะค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันเนาะอืม อย่างที่พูดไปในเรื่องของการตำแหน่งบ้านขอย้อนอีกรอบหนึ่งนะคะน้ำรั่วน้ำซึมถ้ามีปัญหาต้องรีบแก้ให้จบแต่ก็กลัวว่าแก้แล้วมันก็แบบจะอยู่ได้ไม่นานกลัวมันจะกลับมารั่วมาซึมอีกนะต้องระมัดระวังนิดนึงแต่สำหรับใครที่อยู่แบบโซนแบบต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยให้ระมัดระวังที่จะมี สภาพภูมิอากาศในเรื่องของการอาจจะมีการแผ่นดินไหวเล็กๆก็ได้นะคะไม่ค่อยโอเคแล้วก็ระมัดระวังเกี่ยวกับระบบน้ำในบ้านด้วยอืมเป็นเดือนของการที่ยิ่งคบคนเยอะยิ่งเจอคนเยอะยิ่งดีสำหรับตัวคุณแต่สำหรับใครนะคะที่โสดอยู่นะคะเขาบอกว่าโสดแล้วมันก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆนะไม่ใช่ว่าคุณแบบแห้งเหี่ยวจนไม่มีใครเข้ามาคุยแต่หมอมุ้ยมองว่าก็อาจจะเป็นที่ตัวคุณเองนั่นแหละที่รู้สึกว่าเฮ้ยคุยแล้วมันมันมันเซ็งอะคุยกับคนนี้ภายในเดือนนี้แล้วมันรู้สึกไม่มีความสุขเพราะว่าเราเบื่อง่ายด้วยหรือเปล่าการที่เราเบื่อง่ายเนี่ยมันอาจจะมาจากการที่เรายังไม่ได้เจอใครที่ถูกใจจริงๆเนาะนะคะก็เป็นเดือนของแบบเบื่อง่ายเซ็งคุยแล้วมันไม่ถูกจริตอะบางทีบางครั้งพูดอะไรมาก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเลยคนละไลฟ์สไตล์เลยอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ แต่สำหรับความรักถ้าใครกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะไพ่ขึ้นมาว่ามีโอกาสที่คุณจะได้เปลี่ยนสถานะเออจากที่คุณนึกไม่ถึงว่า มันจะต้องแยกกันหรอหรือว่ามันจะต้องเลิกกันหรออะไรอย่างเงี้ยก็ให้ระมัดระวังเปลี่ยนสถานะจากคนที่รู้รู้กันแค่สองคนว่าเรามีใจให้แก่กันกลายเป็นว่าเฮ้ยเปลี่ยนสถานะกลายเป็นเพื่อนที่ดีอะไรแบบนี้หรือใครที่แบบอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนมานานแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่าตัวคุณเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยอยู่กับที่เนี่ยมันก็รู้สึกว่าเหมือนไม่มีค่าอะไรเกิดขึ้นมาในชีวิตดังนั้นนะคะคุณจะมีโอกาสเปลี่ยนใจเลยนะคะคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคุณจะเปลี่ยนใจแบบเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนอีกฟีลนึงเลยว่าเออฉันก็ไม่เอาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้ก็ได้หรืออาจจะเปลี่ยนใจไปชอบคนใหม่ๆเข้ามาก็ได้เพราะว่าคนที่กำลังอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนเนี่ยไพ่ขึ้นว่าอาจจะมีคนเข้ามาให้กำลังใจหรืออาจจะเจอคนที่เข้ามาดามใจทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยโลกนี้ก็น่าอยู่อีกเยอะแล้วก็มีคนที่เห็นค่าของเราเพิ่มมากขึ้นเนาะอืม สุขภาพนะคะ สุขภาพของชาวราศีมังกรในรอบสัปดาห์นี้ไพ่บอกว่าให้ระมัดระวังเลยเกี่ยวกับการเวียนหัวมึนหัวไมเกรนน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ บางทีบางครั้งมันเหมือนว่าปวดหูปวดหัวปวดอะไรง่ายๆ แล้วอีกอย่างก็เป็นในแบบบางทีบางครั้งอาการนอนราบหรือไปนอนสระผมที่ร้านเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกปวดปวดมึนๆมากกว่าปกติเออเนาะอีกอย่างหนึ่งให้ระมัดระวังเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้แล้วก็โรคที่มาจากอาหารการกินนะคะ บางทีบางครั้งการกินเยอะกินมากเกินไปอาจจะทำให้รู้สึกว่าเริ่มมีไขมันคอเลสเตอรอลแล้วก็ความดันก็จะตามมาด้วย ก็ให้ระมัดระวังด้วยเช่นกันเนาะสีเสริมดวงนะคะ สีเสริมดวงของชาว ราศีมังกรจะเป็นสีแดง สีแดงกับสีม่วง แดงม่วงเหลืองนะคะ จะมีโอกาสที่ให้โชคกับคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ ตัวเลขนำโชคของคุณจะเป็นเลขศูนย์เลขเจ็ดนะคะ ศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้า ให้โชคนะคะ ศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้า ลองไปจับวินหรือจับอะไรดูเนาะ อืม ใช่แล้วค่ะ จริงๆแล้วช่วงนี้ถ้าใครคิดที่จะเดินทางไปไหนอะไรเงี้ยมันยังติดขัดอยู่นะ เพราะว่าลึกๆแล้วเนี่ยอาจจะติดขัดด้วยสถานการณ์รอบข้าง หรือบางคนนี่มีความเป็นห่วงครอบครัว ก็เลยยังทำให้แบบไม่ได้ไปไหนสักทีนะคะ หรือบางคนเนี่ยคิดที่จะไปแต่อยู่ดีๆแล้วเอออยู่บ้านเรามันก็สบายแล้วก็มีความสุขดีนะ ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจไปไหน ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ความสุขของชาวราศีมังกรนะคะ ในรอบเดือนธันวาคมนี้ ถ้าจะทำให้คุณมีความสุขแบบ success เนี่ยเขาบอกว่าต้องอาศัยในเรื่องของการที่แบบคุยกับคนเยอะๆคุยกับคนมากๆ จะทำให้เรามีช่องทางในเรื่องของการหาเงินหาทองเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ให้ระมัดระวังนะคะ คนที่อายุน้อยกว่าแล้วก็เป็นในลักษณะของผิวออกค่อนข้างที่จะคล้ำๆหน่อย จะไม่ค่อยให้คุณกับคุณนะคะ แต่ว่าอาจจะสร้างความเดือดร้อนหรือให้โทษให้คุณเนี่ยอาจจะต้องปวดหัวปวดตัวเอ่อปวดหัวร้อนใจเข้ามาเอาแบบนี้นะคะ ลักษณะที่ต้องระมัดระวังเนาะบ้านใครรั่วบ้านใครซึมก็ไปซ่อมให้ดีนะ แล้วเดี๋ยวมันก็อาจจะมีกลับมาอีกในอนาคต อันนี้ก็เผื่อไว้นะคะ ต้องดูช่างให้ดีต้องหาสาเหตุไม่เจอไม่ใช่ซ่อมแบบส่งๆนะคะ ก็ประมาณนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงของชาว ราศีมังกรนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้เขาบอกว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของการปล่อยปลาหน้าเขียงอ่าปล่อยปลาหน้าเขียงศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ประมาณนี้ในเรื่องของการทำบุญก็ทำบุญกับเด็กยากไร้เด็กด้อยโอกาสก็จะเป็นการเสริมสร้างบุญบารมีให้กับคุณได้เป็นอย่างดีค่ะ ก็ขอจบคำทำนายแค่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ชาวราศีมังกรเนาะมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ถ้าใครติดขัดอุปสรรคปัญหาอะไรอยู่ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้เนาะก็วันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดถูกใจนะคะ กดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะไม่ได้พลาดไม่พลาดโอกาสดีๆในการคุยกันแบบนี้หรือรับฟังในคลิปถัดๆไป วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ